เดิมพันกับฉันไหมล่ะ ถ้าคุณชนะ คุณจะได้เงิน10 ล้านนี้ไป แต่ถ้าคุณแพ้ ฉันจะเอาวิญญาณคุณ
อาร์ตขอเรียนหนังสือนะแม่
ฉันว่าไม่ต้องเรียนมาแล้วแหละ เสียเวลาเปล่าๆ กลับมาช่วยพ่อแกเขย่าไฮโลดีกว่า
เมื่อก่อนนะพ่อโดนโกงมาเยอะ ตอนนี้พ่อโกงเอาคืนบ้างมันไม่ผิดหรอก
แม่งทำไพ่เหรอวะ ว่าแม่งโกงไว้ฮ่า
เดี๋ยวมึงคอยจับตาดูไอ้สองผัวเมียคู่นี้ไว้นะ ถ้ามึงรู้ว่ามันหนีไปที่ไหน มึงรีบมาบอกกูทันทีเข้าใจไหม
ทีนี้เราจะเอาไงกันดีอะพี่
มีพลเมืองดีเขาแจ้งข่าวมาว่ามีบ่อนการพนันมาเปิดแถวเขาชะโงกสารวัตรช่วยจัดการเรื่องนี้ให้หน่อย
การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดี ใครที่เดินเส้นทางเนี้ยชีวิตก็ชิบหายบรรลัยกันทั้งนั้น